เอา สวัสดีครับ เอา มื้อนี้มาเฮ็ดเนื้อแดดเดียวกัน ผู้ใดอยากได้สูตรหมูพวง เนื้อพวงที่ว่าเอาไปทอดเลย บ่ต้องตากแดด ก็ใส่สูตรนี้คือกัน เดี๋ยวผมสิมาบอกวิธีหั่นก่อน อ่ะ มาเบิ่ง นี่เด้อ เนื้อมันสิเป็นแบบนี้ เส้นสิยาวมาจั่งซี้ เวลาหั่นให้เฮาหั่นตัดเส้น ตัดเส้นแบบนี้ นี่ ตัดเส้นแบบนี้ นี่ ที่เฮาตัดเส้นแบบนี้ เพราะว่าเนื้อมันสิพลอย สิบ่หยาบ สิบ่เหนียว ถ้าเฮาตัดตามลายยาว ลายยาวของเนื้อแบบนี้ มันสิเฮ็ดให้เนื้อหยาบ เพราะฉะนั้นเฮาต้องตัดเส้น นี่ หั่นแบบนี้ ตัดเส้นแบบนี้ นี่ นี่ละ ชิ้นประมาณนี้ละ นี่ แบบนี้คือเอิ้นตัดเส้น นี่ นี่เห็นบ่ นี่มันสิยาวมาจั่งซี้ นี่เบิ่งเด้อ เส้นเนื้อสิยาวมาจั่งซี้ นี่ มาจั่งซี้ เวลาตัดให้เฮาตัดเส้นแบบนี้ หั่นแบบนี้ หั่นตัดเส้น เนื้อสิบ่เหนียว สิเคี้ยวง่าย ถ้าเฮาหั่นตามลายยาวนั่น เนื้อสิเหนียว เอา โอเค เดี๋ยวผมจะให้ทีมงานหั่นจนแล้ว แล้วก็ตอนหมักเดี๋ยวผมสิหมักให้เบิ่ง โอเคครับ สวัสดีครับ เอฟซีครับ มื้อนี้มาเฮ็ดเนื้อแดดเดียวกัน เพราะว่าช่วงนี้มีคนเมี้ยนมาขอหลายเนาะครับ ส่วนมากสิเป็นสูตรหมูพวง หรือว่าเป็นเนื้อพวงนี่แหละ ใส่แบบเดียวกันเลยนะครับเด้อ กับเนื้อแดดเดียว เดี๋ยวผมสิหมักให้เบิ่ง อันนี้เนื้อเท่าไหร่ก็ตากล้องนี่จักโล
3 โลครับ
เนื้อ 3 โล เนื้อ 3 โล ปกติผมสิใส่แบบนี้เด้อ นี่ ผมสิใส่ไอ้ซอส พวกซอสพวกนี้ น้ำปลา ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสฝาเขียวนี่ 3 โลผมสิใส่สามช้อน แต่คนละอย่าง น้ำปลาไปแล้วช้อนหนึ่ง แล้วไปซีอิ๊วขาวช้อนหนึ่ง คือว่าใส่เท่าๆ กันนะครับ แล้วก็ซอสฝาเขียวช้อนหนึ่ง ใส่ทุกอย่างให้เท่าๆ กัน นอกจากน้ำมันหอยนี่ผมสิใส่โลละช้อน เบิ่งเอา นี่ หนึ่งช้อน สองช้อน สามช้อน น้ำตาล น้ำตาลทรายขาวก็ได้ น้ำตาลทรายแดงก็ได้ โลละช้อนคือกัน นี่ใส่ลงเลย โลละช้อน เอา พอเยซูหรือผงชูรสก็โลละช้อนคือกัน แต่เป็นช้อนชานะครับ บ่แม่นช้อนหัวโต บ่แม่นช้อนแกง ช้อนชา ใส่ลงไปเลย หลังจากนั้นก็น้ำมันงา โลละช้อน หลังจากนั้นก็พริกไทยครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว บัดนี้บางเจ้าก็สิใส่กระเทียมเนาะ แต่ผมบ่ใส่ ผมบ่แนะนำให้ใส่ เพราะหยัง เพราะว่าหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าเฮาหมักเนื้อไว้ บัดนี้บ่มีแดดตาก กระเทียมเนี่ยสิเฮ็ดให้เนื้อนี่เปรี้ยว คือจั่งเฮาเฮ็ดส้มเนื้อนะครับ แบบนั้นแหละ ลักษณะเดียวกัน เพราะฉะนั้นเฮาบ่ใส่ก็ได้ หรือว่าบางทีถ้าใส่ ถ้าเฮาตากทัน หรืออบทัน เวลาไปทอดกระเทียมสิไหม้เร็ว มันสิมีผลเสียหลายกว่าผลดี เพราะฉะนั้นสูตรของผม ผมบ่ใส่กระเทียม ถ้าผู้ใดสิหมักเป็นหมูพวงขาย เวลาทอดขาย อย่าลืมเด้อนี่ บักพริกนี่ บักพริกแบบนี้ บักพริกอ่อน บักพริกบ้านๆ เฮานี่ บักพริกสวนเฮา ทอดให้เขาเจ้ากินนำกับหมูพวงนี่ แต่ผู้ใดเฮ็ดขาย สิแซ่บ สิเข้ากัน หรือใบมะกรูดนำก็ได้ เฮาก็สิบ่คือคนอื่นก็สิดีขึ้น เอา มาเนี่ยเฮาสิมาคั่นกัน นี่ผมสิคั่นอยู่ คั่นใส่กันนี่ประมาณ 5 ถึง 10 นาที นี่แบบนี้ คั่นเลย คั่นให้เข้ากัน 5 ถึง 10 นาที 5 ถึง 10 นาทีนะครับ อ่ะ สมมุติว่ามันได้แล้ว บาดนี้ผมก็จะถิ่มไว้ 20 นาที ถิ่มไว้ 20 นาทีแล้วก็เอาไปตาก แต่ว่าอยู่นี่ถ้ามื้อใดมันบ่มีแดด ผมตากบ่ได้ ผมก็สิอบ โดยใช้อุณหภูมิ 90 องศา แล้วก็เวลา 3 ชั่วโมง แต่ว่าคันตากแดดก็แล้วแต่เฮาเบิ่งเอา เฮาจะต้องการแห้งส่ำใด เฮาก็เอาส่ำนั้นแหละ เอา โอเค ผู้ใดจะเอาไปเฮ็ดตามก็เบิ่งไว้ นี่ ผมใส่ตัวนี้ละ นี่ แล้วก็น้ำปลา น้ำปลา ถ้าสมมุติว่าเนื้อที่หมัก 6 กิโล ก็ใส่อย่างละสอง อันนี้มัน 3 กิโล ผมก็เลยใส่อย่างละหนึ่ง โอเคเนาะครับ ขอจบคลิปแค่นี้ ขอบคุณครับ